ว่าปลูกมะเขือเทศแล้วปลูกผักหลายอยา่างเช่นพริกพวกนี้นะแต่มันมีปัญหาเรื่องดินแล้วก็เลยมาใช้ตัวบานเย็นเนี่ยแล้วก็หลังจากที่เราใช้ตัวเนี้ยมันเป็นยังไงซึ่งก่อนนั้นเนี้ยที่ตรงเนี้ยเราไม่สามารถปลูกอะไรได้เลยนะฮะเพราะดินมันแข็งมปดูฟันแข็งแข็งว่าดีเลยฮะแต่เป็นดินแบบหินไปเนี่ยเนี้ยเนียมันจะแข็งไปเลยฮะเนี่ยเห็นไหมซึ่งเ,าเอามือขยี้เนะี่ยมันยังไม่แตกเลย ซึ่งเราไม่สามารถที่จะใช้ปลูกอะไรได้จนสุดท้ายเนี่ยมีคนแนะนำให้ใช้ตัวเนี้ยตัวบานเย็นเนี่ยสารปรับสภาพดินเนี่ยมันจะเห็นผลเลยไปดูนะฟราร์มสวยของตัวมะเขอือเทศเราอ่ะมันแตกต่างมะเขอือเทศแปลงผมเนี่ยเราจะเก็บวันเว้นวันนะครับนะครับถามว่าแปลงนี้จะเก็บได้ประมาณเป็นเดือนไหมหลายเดือนครับเพราะดูดูสภาพต้นมันยังไม่มีการโซมะนะฮะทัทง้ทงทั้งทั้งทั้งที่เราเก็บมา จะเป็นเดือนอยู่แล้วต้นยังไม่โสมเลยที่ต้นมันไม่โสมเพราะอะไรเพราะไอ้พวกสารนี้มันช่วยให้รากของต้นมะเขือเทศหากินได้สบายแปลงนี้เราก็รู้ตั้งแต่ทีแรกว่าดินมันค่อนข้างเค็มมันเอือดเค็มนะเพราะการหมักหมมใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีมานานเมื่อเรามีตัวผลิตภัณฑ์บานเย็นเนี่ยอาการเค็มมันก็ดีขึ้นไปเรื่อยมันก็สามารถทําให้ตัวผมเองเนี่ยลดต้นทุนได้ไม่ว่าจะเป็นไ,ไอ,อ้ปุ๋ยเคมีเนี่ยท,ที่เราลดได้เลย พราะตัวนี้มันทําให้ดินร่วนซุยใช่ไหมเกษตรกรคนไหนยังไม่เคยใช้ต้องใช้ครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นก็นไม่เชี่ยวก็ลองชมแปลงพริกผมลวกันพริกผมเนี่ยผมเก็บมา2เดือนแล้วแต่ต้นเนี่ยมันก็ยังปกตินี่มันก็ออกดอกไปเรื่อยๆออกดอกไปเรื่อย,อออเ,อยเพราะอะไรลนะ่ะเพราะรากเนี่ยมันหากินได้ง่ายขึ้นเดิมดินมันก็ร่วนซุยมันก็จะไม่แข็งมันก็จะไม่แน่นตัวฝากไว้นะฮะบานเย็นรากยาวรากขาวรากกินปุ๋ยเกษตรกรถ้าคุณไม่อยากจนอีกต่อไปก็ให้แนะนำใช้ ผลิตภัณฑ์บานเย็นนะครับ